สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันกันนะครับคลิปนี้ครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหลังเกมนะครับในศึกแดงเดือดนะครับคู่ระหว่าง Liverpool เปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแล้วก็ผลสกอร์ออกมาก็คือศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็เกมวันนี้แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับมาดูในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับทาง Liverpool ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับมีดีอาร์สนะครับนุนเยสซาร่าสามแนวรุกนะครับแล้วก็แดนกลางก็มีเอนโดสโบสไลกราเฟนแบกนะครับแล้วก็แนวรับมีสมิกราสฟานไดโคนาเต้แล้วก็อาโนนะครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นอลิซงนะครับตามนี้นะแล้วก็ทางฝั่งของแมนยูนะครับก็จะมีในรายของโอนาน่านะครับสี่แนวรับก็เป็นลูกชอวารานเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับอีแวนตาโลเป็นแบ็คขวานะครับกองกลางตัวกลางนะครับก็มีไมนูเมโทเมเน่นะครับอัมราบัตแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็มีกานาโชแอนโตนีแล้วก็ราสมุสฮอยรุนนะครับก็ดูตามแผนผังตามนี้ก็ได้ตัวสำรองก็จะมีบาเยนเดียนะครับแรดฟอร์ดเรกิรอนนะครับฟากุนโดวานวิซาก้าดอนนี่นะครับแดนกอลเมสบี้นะครับแล้วก็วิลลี่ที่เป็นดาวรุ่งนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับมาสรุปภาพรวมในมุมมองส่วนตัวนะครับแล้วก็มุมมองของแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกนะครับมาถึงปุ๊บ Liverpool ก็พยายามที่จะ press หนักนะครับ press เร็วด้วยกดดันเต็มที่นะครับทุกรูปแบบนะฮะเกมบุกก็มาแบบดุดันจัดเต็มนะครับตั้งแต่วินาทีแรกนะครับก็เสียงกระตุ้นจากแฟนบอลที่เพิ่มขึ้นด้วยในสนามแอนฟิลด์นะครับก็เลยทำให้นักเตะ Liverpool เนี่ยคึกเป็นอย่างมากแล้วก็เล่นตามสไตล์นะฮะดุดันบุกเข้าใส่บี้เข้าใส่นะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเรานะครับก็พยายามดึงจังหวะให้แบบมันมีจังหวะการเล่นที่ช้านะครับแล้วก็หาจังหวะสร้างเกมขึ้นมาแบบเรื่อยๆมีจังหวะสวนกลับอยู่บ้างนะครับบางครั้งบางคราวแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะมีปัญหาเดิมๆครับก็คือจังหวะสวนกลับขึ้นได้แต่ก็มีจังหวะจ่ายบอลเสียง่ายๆเหมือนกันนะครับที่เราได้เห็นในเกมวันนี้เยอะมากๆนะครับต่อมาครับ Liverpool เนี่ยในช่วงครึ่งแรกครับเราจะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมการมาเป็นอย่างดีครับในเรื่องของการจัดการเกมรุกของแมนยูนะครับเพราะว่าแมนยูของเราเนี่ยก็คงแบบไม่เปิดหน้าแรกอยู่แล้วแหละนะครับด้วยชุดผู้เล่นด้วยผลงานอะไรต่างๆก็จะไปต่อบอลขึงบุกใส่แมนยูในตอนนี้ทำแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างยากลำบาก Liverpool เนี่ยเขาก็มาในรูปแบบแบบว่าดันขึ้นสูงหมดนะครับแต่ว่าไอ้จังหวะที่แมนยูของเราเนี่ยสวนกลับเนี่ย Liverpool เขาก็ปิดเกมรุกสวนกลับของแมนยูได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันแล้วก็พวกเขาเนี่ยได้ลุ้นจังหวะเตะมุมเยอะมากครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงต้นครึ่งแรกเป็นต้นมาจนอยู่ในประมาณกลางๆเกมเนี่ยลูกเตะมุมเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับแมนยูก็ ยังทรงเดิมๆครับตั้งแต่ต้นครึ่งแรกแล้วก็กลางๆแมนยูก็พยายามออกบอลยาวสวนกลับแต่เกมรุกของแมนยูเนี่ยก็ยังทำลายเกมรับของ Liverpool ไม่ได้นะครับเกมรับของ Liverpool ก็เก็บได้ซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเคลียร์ได้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับครึ่งแรกครับเราจะได้เห็นว่าแอนโทนีกับดาโลเนี่ยมีการเล่นผิดจังหวะกันสองครั้งสองครั้งแบบติดต่อกันเลยนะครับซึ่งถามว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเกมแบบนี้นะครับคุณต้องละเอียดนะคุณต้องชัวร์นะครับแล้วก็ไม่ควรเล่นยากแล้วก็ต้องทำให้ชัวร์มากกว่านั้นนะครับคือเล่นยังไงก็ได้ให้ชัวร์ที่สุดเพราะว่าจนกว่าเราเนี่ยจะได้มีการครอบครองบอลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นการเก็บบอลไว้กับตัวมันก็เลยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจริงๆนะฮะในเกมนัดนี้นะครับแต่กลายเป็นว่าพอเก็บบอลได้พยายามจะต่อบอลสร้างเกมขึ้นมาเราก็มาเสียบอลแบบง่ายๆไปอีกนะครับเสียกันเองบ้างนะฮะจ่ายพลาดกันเองบ้างนะครับเนี่ยคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ทางฝั่งขวาเท่านั้นตรงกลางทางฝั่งซ้ายทุกพื้นที่นะครับเราจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขาดเกินบ่อยครั้งมากๆนะครับแต่ประเด็นของแอนโทนีกับดาโลเนี่ยมันเป็นตัวอย่างนะที่มันจะมีปัญหาแบบนี้เยอะมากๆในเกมวันนี้นะครับนะก็อาจจะมาในเรื่องของการที่โดนบีบโดนกดดันด้วยทำให้นักเตะแมนยูของเราเนี่ยร้อนรนนะฮะแล้วก็แก้ปัญหากันในบางจังหวะเนี่ยได้ไม่ดีนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าเกมวันนี้ครึ่งแรกแมนยูก็พลาดกันค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากๆฮะแล้วก็มันก็ยังมีเรื่องดีอยู่นะครับก็คือพื้นที่สุดท้ายแนวรับของแมนยูยังช่วยกันดีนะฮะแถมทั้งยังมีสมาธิกันอยู่ก็เลยทำให้นักเตะ Liverpool เนี่ยเวลาเจาะเข้าทำเนี่ยจะโดนสกัดกั้นอยู่บ้างนะครับแล้วก็ขาดกันเกินไม่คมกันเองบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะติดแนวรับจะติดผู้เล่นของแมนยูซะเยอะเหมือนกันพลาดเยอะครับสำหรับแมนยูในเรื่องของการต่อบอลการออกบอลการครอบครองเกมการขึ้นเกมรุกแต่เกมรับพื้นที่สุดท้ายเนี่ยยังมีสมาธิแล้วก็ทำได้ดีอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหาของแมนยูครับก็คือเวลาออกบอลขึ้นหน้าเนี่ยบอลยาวนะครับมันเสียค่อนข้างเยอะทุกพื้นที่นะครับฝั่งซ้ายริมเส้นฝั่งซ้ายริมเส้นฝั่งขวาหรือบริเวณตรงกลางสนามแล้วก็แนวรุกนะครับคือออกบอลไปได้แต่สังเกตไหมครับว่าหาตัวเก็บบอลในพื้นที่เหล่านั้นไม่ได้ออกบอลขึ้นหน้าแดนหน้าก็เก็บบอลไม่ได้แอนโทนีไม่ได้แบบเป็นตัวเก็บบอลได้ดีราสมุสฮอยรุนก็บอลแทบจะไปไม่ถึงกาโชก็ไม่ได้แบบเป็นตัวเก็บบอลที่ดีแม็กโทเมนีตัวใหญ่เฉยนะครับแต่ว่าก็เก็บบอลได้ไม่ดีเช่นเดียวกันทำให้การออกบอลยาวหลายๆครั้งออกบอลได้ครับแล้วก็ดูเหมือนที่จะมีพื้นที่การรับบอลที่ดีแต่พอไปตกตรงตัวเนี่ยนักเตะแมนยูกลับเก็บไม่ได้ไม่นิ่งมากพอในการเก็บบอลจับบอลจังหวะแรกในการรับบอลยาวนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอนาน่าออกบอลยาวในเกมวันนี้พลาดบ่อยด้วยนะครับแต่โอนาน่ายังมีจังหวะเซฟหลายครั้งเหมือนกันนะนะครับก็เป็นจังหวะที่ยืนพื้นที่ได้ดียืนจุดได้ดีนะครับทำให้ลูกที่ยิงมาเนี่ยโอนาน่าก็รับได้นะครับอ่ะก็ยกเครดิตให้ด้วยนะฮะสำหรับโอนาน่านะครับนัดนี้ก็ไม่ได้มีความผิดพลาดร้ายแรงอะไรนะฮะจะมีตรงที่ว่าออกบอลยาวที่เสียบ่อยจนเกินไปนะครับขาดความแม่นยำตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังแล้วก็ อีกจุดหนึ่งครับที่มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังก็คือแมนยูของเราขาดตัวสร้างสรรค์เกมครับเกมวันนี้ไม่มีบรูโน่โอเคบรูโน่อาจจะไม่ได้แบบ perfect หรอกในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่เกมวันนี้พอมันไม่มีบรูโน่เนี่ยมันยิ่งเละไปใหญ่ครับซึ่งแมนยูของเราเนี่ยมันขาดตัวสร้างสรรค์เกมตัวที่ออกบอลยาวบอลเร็วได้นะครับโอเคบรูโน่อาจจะแบบไม่แม่นแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยบรูโน่มันก็มีการพยายามทำถูกไหมแล้วมันก็มีเรื่องของการสร้างสรรค์เกมในรูปแบบต่างๆได้แต่ทีเนี้ยในเกมวันนี้นะครับอาราบัตก็ไม่ได้แบบเป็นตัวสร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับก็วิไมนูก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ทางแม็กโทมินีเองก็แน่นอนครับว่าเราก็คงคาดหวังในเรื่องของการออกบอลสวยๆงามๆก็คงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแมนยูพื้นที่ตรงกลางเนี่ยขาดตัวสร้างสรรค์เกมอย่างชัดเจนแล้วก็มีการเสียบอลง่ายแดนกลางตัวกลางสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับทำให้บอลเนี่ยมันก็ถึงฮอยรุนน้อยมากๆครับตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับซึ่งในเกมวันนี้ครับจุดหนึ่งที่ผมเพ่งเล็งเป็นพิเศษเนี่ยก็คือตำแหน่งของวารานวารานเกมวันนี้ครับยืนเป็นกองหลังฝั่งซ้ายตัวกลางเป็นเกมที่สองติดต่อกันนะครับและแน่นอนครับว่ามันสะท้อนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอ้คำถามที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมไม่ส่งวารานลงเนี่ยแล้วก็วารานมันมีปัญหาการเล่นกองหลังฝั่งซ้ายจริงๆหรือเปล่าซึ่งมันเป็นคำตอบอย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าตัวเล่นได้แล้วก็เล่นมาดีเนี่ยสองเกมแล้วนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงที่วารานไม่เจ็บนั่งอยู่ข้างสนามเป็นตัวสำรองในหลายเกมเนี่ยทำไมไม่เลือกใช้แต่กลับไปใช้นิเลิฟนะฮะลุคชอที่เป็นแบ็กซ้ายหุบเข้ามาซึ่งมันก็เป็นจุดที่เทนฮากก็ต้องโดนไปในจุดๆนี้นะครับแล้วก็มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าวารานเขาก็ยืนได้นะในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยสองเกมติดแล้วก็ทำได้ดีด้วยเกมวันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับจบครึ่งแรกกันไปครับก็สรุปกันง่ายๆ Liverpool ดูดีกว่าทุกอย่างนะครับเล่นเกมรุกเข้าใส่เพียงแต่ขาดเรื่องของความคมเท่านั้นเองนะครับทางฝั่งของ Liverpool นะส่วนแมนยูของเราครับก็ได้แต่รับแล้วก็รอสวนกลับนะฮะนี่คือครึ่งแรกนะครับพอครึ่งหลังครับ Liverpool เนี่ยก็ยังใส่หนักทุกทิศทางเหมือนเดิมนะครับต้นครึ่งหลังแล้วก็ต้นครึ่งแรกเนี่ยจะมีความคล้ายๆกันนะฮะที่มาถึงปุ๊บต้นน้ำใส่ยับเลยวิ่งใส่นะครับพยายามบุกกดดันแบบต่อเนื่องนะครับส่วนแมนยูก็ไม่ต่างอะไรจากช่วงครึ่งแรกครับต้นครึ่งแรกเป็นอย่างไรต้นครึ่งหลังก็เป็นแบบนั้นครับเคลียร์บอลสเปซสปะนะครับบอลจังหวะสองจังหวะสามเนี่ยคือแมนยูเก็บไม่ได้เลยนะเข้าทาง Liverpool หมดเลยฮะเก็บหมดเลยบอลสกัดมาจังหวะสองจังหวะสามเคลียร์บอลไม่ดีพยายามแย่งบอลบอลจังหวะสองจังหวะสามเสร็จ Liverpool หมดเลยนะครับคือทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นะครับและสุดท้ายครับแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นอยู่บ้างครับจังหวะที่คอบบี้ไมนูแทงบอลยาวสวยมากๆครับจากพื้นที่กลางสนามให้กับกาโชที่วิ่งควบมากับทางอาโนนะฮะแต่ว่าดันยิงไม่ดีนะครับเสียดายมากๆนะฮะซึ่ง Liverpool ก็ยังมาแบบในรูปแบบเดิมครับ Liverpool ยังพยายามจัดการเกมสวนกลับของแมนยู โดยที่พยายามตัดตั้งแต่จังหวะแรกตลอดในหลายจังหวะเลยนะครับทำให้เกมส่วนของแมนยูก็ไม่มีคุณภาพมากพอแล้วก็ปฏิบัติต่อไม่ได้นะฮะในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับทั้งฝั่งแมนยูเราเนี่ยนะครับการออกบอลยังดูไม่ดีขึ้นแล้วก็ดูแย่ลงแบบเรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับแย่ถึงขั้นที่ส่งบอลให้กับนักเตะ Liverpool แบบดื้อๆบ่อยเกินไปพลาดแบบง่ายๆบ่อยจนเกินไปนะครับครึ่งแรกว่าแย่แล้วครึ่งหลังเนี่ยจ่ายบอลเสียแบบง่ายๆแบบคือนักเตะ Liverpool เขาก็ไม่ได้แบบยืนชิดอะแต่นักเตะแมนยูเนี่ยจะส่งให้เพื่อนดันส่งไปตรงตัวนักเตะ Liverpool เฉยเลยเหมือนกับไปส่งให้คู่แข่งอะเนี่ยความแม่นยำความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยแมนยูยังมีปัญหาจุดๆนี้นะครับความละเอียดในการเล่นนะครับแล้วก็จังหวะขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับแมนยูก็ได้ลุ้นละนะฮะในจังหวะทำเกมขึ้นมาทางฝั่งขวาสวนกลับนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยก็มีแอนโทนีด้วยนะครับแล้วก็จบที่ฮอยรุนแล้วกันซึ่งฮอยรุนเนี่ยก็ยิงไปติดอย่างน่าเสียดายครับจังหวะนั้นนะฮะก็เป็นจังหวะที่แมนยูได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะของกานาโชนะครับคือหลังจากนั้นเนี่ยจังหวะเกมมันก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ Liverpool ก็เริ่มเปิดเริ่มแบบมีพลาดให้เห็นนะครับจ่ายบอลก็เริ่มเสียแล้วแมนยูเนี่ยก็ใช้โอกาสจังหวะนั้นครับในการหาช่องโต้กลับแล้วก็มีโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปแบบเรื่อยๆครับรูปแบบการเล่นยังคงเหมือนเดิมครับ Liverpool ก็บุกแบบต่อเนื่องแมนยูก็รับอย่างอดทนแล้วก็หาจังหวะสวนกลับนะฮะซึ่งในช่วงท้ายเกมเนี่ยแมนยูก็เริ่มมีเสียสมาธินะทำฟาวล์เพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนอกกรอบหรือใกล้กรอบเขตโทษนะครับทำให้มันเป็นการเพิ่มความอันตรายที่ทาง Liverpool เนี่ยจะได้ประตูแล้วก็เพิ่มความอันตรายให้กับทีมนั่นเองนะครับเริ่มแบบสมาธิเริ่มเสียแล้วตัดฟาวล์เริ่มแบบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะไรประมาณนั้นครับจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เราพูดคุยมาโดยตลอดนะครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่แมนยูเนี่ยต้องรักษาสกอร์ซึ่งเกมมันเนี่ยมันศูนย์ศูนย์ละนะครับศูนย์ศูนย์มาก็ใกล้ที่จะจบเกมละคือแมนยูเนี่ยมันชอบแบบมาพลาดแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วก็มาเสียสมาธิอย่างที่เราได้เห็นกันในหลายเกมซึ่งเกมมันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่อ่ะก็ยังมีนะฮะในเรื่องของจังหวะแบบเสียสมาธิตัดฟาวล์แล้วไปตัดฟาวล์ไอ้จังหวะที่มันสามารถลุ้นประตูได้ของคู่แข่งด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดียโกดาโลนะครับก็มาโดนเหลืองแดงอีกนะครับไอ้จังหวะเหลืองที่สองผมไม่รู้นะว่าเออมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเพราะว่าผมดูถ่ายทอดสดผมไม่ได้ดูย้อนหลังด้วยดูบอลจบปุ๊บผมก็มาคลิปเลยนะฮะเลยต้องขออภัยแต่ว่าผมไม่เห็นถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งจังหวะนั้นดาโลมันโวยแหละนะครับแต่ว่าพอมาดูภาพช้าบางมุมนะบอลไปโดนซาร่าออกนะครับซึ่งโอเคดาโลเนี่ยโวยเนี่ยเข้าใจเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้โดนบอลไงแล้วก็ควรที่จะได้ลูกทุ่มนะครับแล้วก็การได้ลูกทุ่มเนี่ยมันก็เป็นการดึงเวลาด้วยส่วนหนึ่งอาจจะแบบดึง เรื่องของการแบบว่าจนกว่าจะทุ่มนู่นนี่นั่นอีกกินเวลาไปอีกนะฮะแต่ว่ามาโดนเหลืองแดงกันไปซึ่งถ้าเกิดเรามองอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับช่วงใกล้ที่จะจบเกมและก็เกมนั้นเนี่ยแมนยูต้องรักษาสกอร์เนี่ยแมนยูควรที่จะมีสมาธิมากขึ้นกว่านี้นะครับดาโลโอเคโวยได้เข้าใจว่าบอลมันไม่เป็นใจหรือผู้ตัดสินตัดสินได้ไม่ดีมองไม่เห็นอะไรก็ตามแต่แต่ว่าคุณควรมีสมาธิควบคุมอารมณ์ดีหน่อยนะครับที่ไปโดนเหลืองแดงในช่วงที่ใกล้ที่จะจบเกมแล้วนะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะโดนนะฮะซึ่งไอ้ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็คือก็อยากให้นักเตะแมนยูเนี่ยควบคุมอารมณ์ไปในตัวด้วยนะครับใครได้เปรียบไม่ได้เปรียบเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินไปนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยคุณต้องควบคุมอารมณ์ไม่ให้แบบทีมเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นว่าดาโลโดนแบบนั้นนะแน่นอนครับพอโดนไล่ออกทีมมันก็เสียเปรียบแล้วก็ Liverpool เนี่ยเรารู้กันอยู่นะฮะเหลือหนึ่งนาทีเหลือสองนาทีเหลือไม่กี่วิมันก็เป็นประตูได้เหมือนกัน Liverpool เขาสามารถทำประตูได้นะครับเราได้เห็นมาหลายๆเกมแล้วนะฮะที่ซึ่งมายิงช่วงทดเจ็บบ้างนู่นนี่นั่นหลายๆเกมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำเสียวไปแล้วก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยมีสมาธิที่ไม่มั่นคงแล้วนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าในเกมวันนี้ Liverpool เนี่ยมีโอกาสการยิงที่เยอะมากๆครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่คมกันเองนะครับสถิติในเกมวันนี้ Liverpool มีโอกาสการยิงสามสิบสี่ครั้งนะครับแมนยูมีโอกาสยิงหกครั้งแต่ Liverpool เนี่ยยิงเข้ากรอบแปดครั้งเท่านั้นครับจากโอกาสการยิงที่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับว่า Liverpool ขาดความเฉียบคมกันเองส่วนแมนยูของเราก็อย่าไปพูดถึงครับเรื่องของโอกาสการยิงเข้ากรอบเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับคือสภาพนี้เสมอได้ก็ดีแล้วนะฮะแล้วก็การครองบอล Liverpool หกสิบเก้าต่อสามสิบเอ็ดนะครับและความแม่นยำในการส่งต่อบอลก็แปดสิบสามต่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแมนยูของเรานะครับก็ถ้าพูดถึงเกมรุกก็อย่างที่บอกกันไปก็คงคอมเมนต์อะไรมากไม่ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกโต้กลับก็เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยผมก็ให้เครดิตหน่อยแล้วกันว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ตั้งแต่แดนบนยันแนวรับแล้วก็ตั้งโซนกันไปโดยที่ไม่ค่อยมีจังหวะที่เสียสมาธิในพื้นที่สุดท้ายสักเท่าไหร่นะครับจนมีการผ่านเกมหนักๆเกมสำคัญสำคัญเกมนี้ได้นะครับ เอ็ม วี พี นัดเนี้ยผมขอยกให้เป็นราฟาเอล วารานแล้วกันนะครับซึ่งเกมวันนี้ผมชอบมากนะฮะที่ทำได้ดีเป็นหัวใจในเกมรับตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับเอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมเข้าใจนะว่าแฟนผีเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยแมนยูไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะครับก็คือไม่ควรที่จะแบบให้ทีมคู่แข่งคู่ลีกร่วมลีกจ๋าอย่าง Liverpool เนี่ยมากดเข้าใส่นะครับเราควรที่จะแบบบุกตอบโต้บ้างสู้มันบ้างนะครับคือมีการข่มเข้าใส่ Liverpool บ้างแต่ณตอนนี้นะครับในมุมส่วนตัวของผมนะจะไปลุยแบบนั้นมันก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า Liverpool เนี่ย top form นะครับอยู่บนบนตอนนี้ก็คะแนนต่อสู้กับทางอาร์เซนอลอย่างหนักอยู่นะครับส่วนแมนยูของเราเนี่ยเรา ทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะก่อนเจอ Liverpool เนี่ยเราต้องมองความเป็นจริงนะครับว่าณปัจจุบันระบบอะไรต่างๆของแมนยูมันก็แบบไม่ได้ที่จะดีนักเตะตัวหลักก็เจ็บอีกนะครับอะไรต่างๆมันก็ไม่เป็นใจนู่นนี่นั่นอีกนะฮะทุกอย่างมันดูไม่มีความสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดหน้าแรกเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ดีซึ่งทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าก็เป็นในรูปแบบแบบนี้แหละนะครับค่อยๆเล่นไปพยายามดึงเวลาพยายามเล่นให้ช้าพยายามแบบว่าค่อยๆเล่นนะครับมีจังหวะในการสวนกลับก็ต้องเล่นไปตามแนวทางแบบนั้นนะครับคือด้วยเหตุผลหลายๆอย่างครับทำให้การที่แมนยูจะไปเปิดหน้าแรกไปเล่นเคาะบอลใส่ไปเปิดเกมรุกเปิดเกมเข้าใส่เปิดพื้นที่เข้าใส่อะไรต่างๆเนี่ยคือเหตุผลเนี่ยมันมีเยอะครับที่แมนยูทำแบบนั้นไม่ได้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ